ไปให้เอานก
เออนกหลายพุ่นนกมาหากินแมงระงำนี่จ้ามื้อนี้เรามาสอนคนคนคนมาสอนแมงระงำนกนี่อ้าคนมาสอนแมงระงำทุกปีจะมาสอนตรงนี้เนาะคนน่ะอ้านก นกมันมากินแมงระงำยายไห้เทิงๆที่มันนกอยู่คือสิหลายว่ะพุ่นทุกปีน้ำว่าทันได้บกในจ้าซ้ำนี่ปีนี้ได้มาสอนไว้โอ้ยผักขมกำลังเกิดผักขมตุ๊กตาหมู่สาวตุ๊กตาสิลงไปสอนตรงพูนเนาะแล้วที่นี่ปีนี้ฝนบ่ปานใดอ่ะเขาเจ้าก็เลยได้เฮ็ดนาก็เลยต้องยับมาสอนทางพี่อุ้ยหนาวเย็นจ้ะตอนเช้าหนาวหนาวแต่ว่าเราก็มาสอนมันก็บ่หนาวปานใดเนาะคนกำลังลังมาเด้อนี่เตรียมสวิงไปขยายหนาวจ้ะนี่ตุ๊กก็สิย่างลงไปเรื่อยๆเลยจ้ะไปสอนให้เก่าตอนนี้คนทันได้มีเราต้องไปสอนก่อนเพิ่นเนาะก่อนเพิ่นลงลุยอ่ะหนาวอีหลีจ้ะอันนี้บักหอยหลายหลายเนาะจ้ะเราต้องใส่ถุงถุงแบบนี้เด้อมาสอนการเหยียบหอยแล้วก็ปกติตุ๊กก็จะบ่ใส่เด้ถุงมือเพราะว่าอากาศเย็นคักเลยแต่หั้นเราสอนแล้วก็สิบ่เย็นเพราะว่าเราเฮ็ดเวียกออกกำลังกายไปนำเนาะวนมาแต่คนทันได้มาจ้ะเมื่อวานนี่เกือบคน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 เยอะมากมันมาหากินแมงมาหากินหอยพวกนี้นะกินแล้วก็ฉลาดเด้กินแล้วก็คาบขึ้นมาไว้ทั้งคันแท้มันเจาะกินข้างในนะเมื่อวานเกือบห้าสิบคนเนาะจ้ะช่วงเช้าแล้วก็บัดนี้ตอนเที่ยงตอนเที่ยงที่พากันกลับเขาเจ้ากำลังลังมาอีกชุดหนึ่งประมาณสิบกว่าคนนี่หันเฮาได้ต้องอันหันเฮาได้มาลงแล้วน้ำมันก็จะบกตะกี้มองนี้ย่างบ่ได้เด้จ้ะนี่มันท่วมคันแท้ไปหมดคนเพิ่นมาสอนนี่เพิ่นต้องไอ้นี่มื้อนี้สาวตุ๊กตาก็เอาธงมานำนี่จ้ามาเก็บหอยพร้อมนี่หอย หอยเชอรี่นะจ๊ะ สิเอาไปใส่ลาบผักเขียวกับลาบหมาน้อยเนาะ เฮาก็แยก อันนี้เป็นของใส่แมงระงำ อันนี้เป็นใส่หอยเชอรี่ ส่อนไปพร้อมกระถือไปพร้อมนี่นี่ หอยอ่ะ หอยหลายจ้ะ หน้าเพิ่น แต่เฮาย่างเฮาก็ต้องระวังเนาะ ย่างระวังเด้อจ้า อันเห็นบ่นี่ หอยเน่าบ่นี่ หอยเน่า บางเทื่อนกมันกิน นี่ เพิ่นย่างมาเหมือนเพิ่นบ่ระวังเนาะ มันก็ตก อันนี้คันมันขาด นี่จ้า สาวตุ๊กตาสิไปส่อนหม้องนี้ เดี๋ยวขอปิดคลิปก่อนนะจ้า เดี๋ยวจะถ่ายให้เบิ่งใหม่จ้า ดูจ้า ผลงานเฮาสองมื้อเนาะ ตอนถ่ายตุ๊กก็บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเนาะจ้า คาสอน <laughs> ย้านบ่ทันเพิ่น <laughs> เพราะว่าเอาไว้ไปนำเพิ่นเนาะจ้ะ ขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปนำเพิ่น หากเพิ่นพอแล้วเราก็ต้องได้มาเนาะ อันนี้ของมื้อ มื้อก่อน มื้อวาน อันนี้ของมื้อวานนี่จ้ะ อันนี้ของมื้อนี้เต็มหม้อแล้วจ้า นี่ทุกคน นี่ละงำ สดๆเลยเด้นี่ นี่ หลายคักบ่ มื้ออื่นก็จะไปอีกเนาะจ้ะ เก็บไว้ ใส่ซองฟรีซไว้ถ้ากินเนาะ ยามมันบ่มีเนาะจ้ะ จักหน่อยมันเป็นปีกมันก็จะบินออกหนีแล้วเด้นี่ นี่ นี่มันรอที่จะบินเนาะจ้ะ นี่เป็นปีกแบบนี้ นี่ แมงกะ มันเป็นแมงกะมวกอะเนาะ นี่ เป็นปีก พร้อมที่จะบินเลยจ้ะนี่ นี่ถ้าเราว่าไปส่อนมันก็จะบินออกมาแล้วจ้ะ เดี๋ยวคลิปนี้เราก็จะเก็บแพ็คเนาะจ้ะ อัดฟรีซแล้วสาวตุ๊กตาสิออกไปหน้าเฮ็ดเวียกเนาะจ้ะ ไปเฮ็ดนำสวนก่อน เดี๋ยวจะถ่ายคลิปต่อให้เบิ่งเนาะจ้ะ นี่ก็เทรวมกันแล้วจ้า ได้กะละมังหนึ่งเนาะ ได้กะละมังหนึ่ง ให้ดูใกล้ๆจ้า แมงระงำ โคตรเยอะเลย จ้า หลังจากที่เฮามา ไอ้ กลับมาจากสวนเนาะ เดี๋ยวตุ๊กก็จะมาถ่ายสวนผักให้เบิ่งจ้า อันนี้ก็จะปลูกใส่เทิงบักถั่ว บักพริก บักอือ แล้วก็บักน้ำเต้าเนาะจ้ะ ตุ๊กจะปลูกผสมผสานกัน ใส่ <laughs> บ่รู้ว่ามีผักอิหยังก็ปลูกไปเนาะ อีตู้บักแตง บักเขือเลนนะจ๊ะ นี่อันนี้เป็นน้ำเต้า เนี่ยจ้ะ กลับมาจากสวนก็มาเฮ็ดเวียกอยู่นาเนาะจ้ะ อันนี้บักอื้อมันเด้จ้ะนี่ กำลังได้สิบกว่าหน่วยเนาะ หน่วยที่แบบมันติดแหมจ้ะ อันบ่ติดก็มีหล่นหลายหลาย ตุ๊กก็มาจับไอ้ผสมเกสรในช่วงเช้าบางเทื่อก็ เจ็ดโมงกว่าแล้วนะบาง แต่ว่าช่วงที่เราเฮ็ดผสมดึกๆน่ะติดหมดเด้จ้ะ ประมาณหกโมงเนาะมื้อนั้นช่วงนั้นออกมาได้หกโมง นี่บักงองิ้วเนาะจ้ะ ส่วนตุ๊กสิใส่ปุ๋ยคอกเด้อทุกคนบ่บ่ได้ใส่ปุ๋ย สารเคมีเนาะใส่ปุ๋ยคอก อันนี้เป็นบักงองิ้ว รีวิวให้ดู อันนี้เป็นโซนหน้าบ้าน ลืมมาไอ้ อันนี้ไหมแทนที่ตุ๊กจะไปปลูกหลังบ้านเด้ฝั่งนี้ก็เป็นสวนคือกัน อันนี้เป็นบักอื้อถ้าจะเอาขึ้นข้างอันน้ำจังสีเนาะ บักงองิ้วบักแตง มัน ข้างหลังตะกี้มันหก พึ่งจะอัน ทางออกถ้ามาปลูกใส่ข้างหลังนี่จะงามเลยจ้านี่ บักอื้อนะเพราะว่ามันเป็นหลังบ้านเนาะ เราจะพารีวิวเบิ่งอีก นี่บักอื้อมันนะจ๊ะเป็นแบบนี้ เป็นหน่วยกลมๆบ่มีเหลี่ยมจ้ะ น่ะบ่ติดเด้นั่น บ่ติดกะหลาย ลูกนี้น่าจะติดเนาะนี่จ้ะ สีนี้อาจจะติดอันนั้นก็บ่ติด นั่น พวกนั้นสองหน่วยนั้นติด อันนี้เป็นบักพริกหวานจ้ะที่ตุกซื้อมาสี่ต้น น่าจะรอดอยู่สอง อันนี้เป็นบัก อิหยังวะแปบบ่ นี่จ้ะ กินกับตำบักหุ่ง นี่เลย อันนี้ก็จะเป็นผักหอม อันนี้จะเป็นผักหอม แบ่ง อาจจะมาโซนนี้เป็นมะระเนาะที่ตุกเพาะไว้มะระใหญ่ อันนี้เป็นผักชีหอมจ้า กำลังเกิด อันนี้ผักคะน้า เก็บกินไปนำเรื่อยจ้ะ อันนี้ผักกาดดอกสีขาวผักกาดดอกขาวบ่ <laughs> เขาเอิ้นหยังก็บ่รู้ผักกาดขาวผักกาดดอก จ้า หัวกำลังใหญ่ อันนี้โซนมะเขือเทศ มะเขือเทศใส่ส้มตำเนาะจ้า อันนั้นบล็อกเคอรี่ เบิง มะเขือเทศปลูกหลายพันธุ์ อันนี้ตุกซื้อมา จะเป็นพันธุ์ ช็อกโกแลต อันนี้จะเป็นช็อกโกแลต อันนี้เป็นพันธุ์สีสีเหลืองนะจ๊ะน้อยสีเหลืองๆมะเขือเทศหวานนะ อันนั้นจะเป็น เชอรี่สีแดงเนาะจ้ะ มะเขือเทศ คือกัน จักปลูกหยังแหน่ผสมผสานปลูกไป อันนี้เป็นบักเขือเลนตำบักหุ่ง นี่จ้ะออกลูกแล้วลูกใหญ่มาก อันนี้ก็ว่านในเป็นบักเขือเลนน้อยเด้อจ้ะน้อยน้อยๆแหมเนื้อสมๆใส่ตำบักหุ่ง เบี้ยย่างหลายเนาะ ส่วนนั้นเป็นบักพริกคือกันจ้ะ นี่บักหุ่ง นี่บักเขือเลนใหญ่ อันนี้ผัก กะกินบ่ทันจักอิหยังเนี่ย เบิ่งในผัก จนดอกขึ้น อยู่ผู้เดียวเนาะจ้ะกินบ่ทันผักหลาย อันนี้เป็นบักแตง ที่ปลูกอีกรอบสอง ลูก หลายอยู่จ้า นี่ถั่ว ถั่วรอบแรกเนาะจ้าที่ปลูก อันนี้รอบสองกำลังใหญ่ นี่ พุ่นบักอื้อ โซนนี้มาประมาณหกเจ็ดหมากเนาะจ้าที่มันติดแล้ว ลูกหนึ่ง อันนี้บักเขือ นี่จ้าสวน อันนี้มะม่วง มะม่วง น่าจะเป็นมะม่วงสามฤดูหรือเปล่าตัวนี้ ตูเอามาปลูกหลายหลายพันหลายต้น มะม่วงอยู่สวนนี่ปลูกไว้น้ำค้างอาจจะเกือบห้าสิบต้นเนาะจ้ะแต่ใหญ่ๆปลูกไว้ อันนี้เป็นมะเขือเลนเชอรี่ นี่ ตุกลงหลายต้นจ้ะ ร้อยร้อยห้าต้นนี่แหละแต่น่าจะตายประมาณยี่สิบต้น ต้นมันบ่แข็งแรงเนี่ย คิดว่า คิดว่าต้นบ่แข็งแรงเนาะจ้ะ กำลังเป็นลูก รีวิวรีวิว อันนั้นกล้วยเฮาจ้ากล้วยก็ออกเขี้ยออกปีหลายเลย ป่ากล้วยเรานอน มาฟังนี่ก็เป็น อันนี้ผักบุ้งเนาะจ้ะ ผักบุ้งเฮาหว่านสองกระถาง อันนี้จะเป็นผักไอ้กาดหิน ที่ตุกหว่านไว้ ผักกาดหินจ้า มองก้นอยู่นี่ก็เป็นบักเขียคืน ปลูกไว้หกต้นเนาะจ้ะไว้ถ้าตำเมี่ยง มังกล้วยมังกล้วยตุกมีแต่เขี้ยใหญ่ๆเด้ โซนนี้ อันนี้ต้องเอาไว้แดดเนาะจ้ะ ให้มันถึกแดด อันนี้เผาขยะบ่แม่นเผาขยะเผาเศษใบไม้ พู้นข้างหลังก็จะปลูกคือกัน สวนผักเรา ฝากช่องแหน่เด้อจ้า ฝากกดไลค์กดติดตามสาวตุ๊กตาเพื่อเป็นกำลังใจให้นะจ๊ะ บ่ได้ลงคลิปโดนแล้ว อืม นางก็กำลังถางปลูกอีก อันนี้ก็รก เพราะว่าอยู่ผู้เดียวนะจ๊ะ เฮ็ดผู้เดียว ทยอยทำความสะอาดไปเรื่อยๆ เผาใบไม้เผาหยังไปนำ หั้นเราจะกวาดตอมเราก็ได้เผาคือกันจ้ะ เผาคือเก่า เป็นหญ้าจ้า คลิปนี้ก็จะปิดคลิปแล้วจ้า ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยเด้อจ้า